สวัสดีครับทุกคนนะจะมานะครับ วันนี้มาทำ deck profile นะครับผม clan ไลฟ์แอ็คชั่นเซนไคเจอร์นั่นเอง อ่าก็ตอนนี้การ์ดชุด วี แอล ที ดี ศูนย์ ห้า หรือเซนไคเจอร์เนี่ยก็มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมอยากจะบอกว่าหลังกล่องเนี่ยสวยมากๆนะครับผมก็ ซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยนะครับแต่ให้ดีต้องซื้อร้านการ์ตูนพี่พงษ์เท่านั้นนะครับมีทั้ง Shopee และ Lazada เลยนะครับก็ไปอุดหนุนกันเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็น list ที่ ได้แชมป์ร้านพี่พงษ์มาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองนะครับผม อ่าใครชอบไม่ชอบไงก็ลองปรับดูเอาแล้วกันนะครับผมแล้วเราก็จะมีแนะนำการเล่นด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าไปกันเลยแล้วกันนะครับผมไปเลย อ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น list ที่เป็นเซนไคเจอร์ล้วนนะครับ ไม่มีผสมอุลตร้าแมนเลยนะครับ ใช้แค่การ์ดชุด วี แอล ที ศูนย์ ห้า อย่างเดียวเลยนะครับผมมาเริ่มเลยกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มด้วยตัวเริ่มนะครับเซนไคเจอร์นะครับใส่ไปหนึ่งใบ trigger นะครับเป็น Critical Trigger นะครับเจ็ดใบนะครับ เป็นคิกาออนสี่ใบ แล้วก็ คิบรูน สามใบนะครับ แล้วก็ draw trigger ห้าใบนะครับ เป็น draw พี จี นะครับ มาจีนนะครับสี่ใบนะครับ draw มาจีนสี่ใบ ครับผม แล้วก็ draw จูรันหนึ่งใบนะครับผม แล้วก็ heal trigger นะครับสี่ใบนะครับ เป็นฮิวมาจีนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ที่ใส่ draw ห้าเนี่ยที่เพราะว่ารู้สึกว่า deck เนี่ยมันค่อนข้างจะมือขาดอยู่เหมือนกัน แต่ไม่อยากใส่ draw หกเพราะว่าคีมันก็จะเป็นเหมือนกันทำให้แบบตัดสินใจไม่ได้เลยเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นคีเจ็ด draw ห้า heal สี่นะครับ แล้วก็มันมีการ์ดจูรันที่มันเข้า soul ง่ายๆและมันก็ชิวแค่ห้าพันด้วยเลยรู้สึกว่าเอาตัวนี้เป็นค่า cost ของเอ่อเซนไคโอจูรากาออนได้นะครับผม มาทุกคนอยากไปปรับก็ได้นะ เป็นคีหกดอหกก็ได้หรือคีแปดดอสี่ยูสี่ได้แล้วแต่นะครับแต่ของผมเป็นนี้นะ อ่า ต่อไปเกตหนึ่งนะครับผม เริ่มด้วยตัวที่ใส่สี่ใบก่อนนะครับผม ทูไคเซอร์นะครับใส่ไปสี่ใบนะครับ ตัวนี้ จากมือนะครับ สามารถทิ้งตัวเองเพื่อหาเซนไคเซอร์ได้อีก skill นะครับ ทิ้งค่า cost เป็นเกรดสามได้นะครับ และเออที่ใส่แบบนี้สี่ใบบางคนอาจจะใส่สามก็ได้นะครับผมหรือใส่สองก็ได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็แค่เอามาหานะครับไม่ได้เป็นค่า cost เหตุที่ผมใส่สี่เพราะว่า อยากให้ มันรีด normal เยอะๆนะครับเลยใส่ตัวนี้สี่ใบนั่นเองนะครับเพราะเรื่องเนี้ย มันเก็บ normal เยอะมากๆเลยเลยแบบว่าอยากรีดออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเลยใส่ทูไคเซอร์ไปสี่ใบเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เซนไคจูรันนะครับใส่ไปสามใบตัวนี้รู้สึกเป็นตัวที่ สารพัดประโยชน์ได้นะมากนะครับทั้งตีได้ boost ได้แล้วก็ยัง intercept ได้ด้วยนะครับ skill นะครับทั้งช่อง rear และช่องการ์ดนะครับถ้าบน circle คุณมีสาม protect นะครับบวก ห้าพัน บวก shield บวก power ห้าพันบวก shield ห้าพันและ intercept นะครับอีก skill ถ้ามันอยู่บน protect เนี่ยจะมีต้านทานนะครับและอีก skill นะครับใน soul ถ้าเรามี protect สามใบในสนามเนี่ยทิ้งมือหนึ่งนะครับพอกันที่ช่อง rear และ soul charge หนึ่งนะครับ มันค่อนข้างสารพัดประโยชน์มากนะครับใส่ไปสามใบเลยนะ ต่อมานะครับ เซนไคกาออนนะครับใส่ไปสองใบพอตัวนี้นะครับเมื่อถูก ride ทับ counter blast หนึ่ง soul charge สองได้รับ protect นะครับไปวางบนช่อง rear guard ของคุณนั่นเองนะครับก็คือต้องได้ protect สองแหละถ้าได้ protect หนึ่งมันก็จะเด้งออกนะครับ อีก skill นะครับใน turn คุณถ้าบน circle มี สาม protect หรือมากกว่านะครับบวกตัวมันบวกหมื่นหนึ่งนั่นเองนะครับผมที่ใส่สองใบและไม่อยากใส่มากกว่านี้เพราะว่า ผมเล่นอ่ะ พอ ride การ์ดไปนี่ทีไรอ่ะเพื่อนไม่ ส่วนใหญ่จะไม่ตีกันเลยเราไม่มี damage ในการ เอ่อเป็นค่า cost ในการใช้ skill ด้านบนที่ปั๊ม protect นะครับเลยรู้สึกว่าเออถ้าแบบเขาไม่ตีเนี่ยตัวนี้มัน skill มันค่อนข้างจะเอ่อไม่ค่อยมีอะไรด้วยนะครับเลยใครเลยใส่ไปสองใบพอนะครับผมได้ ride ก็ดีนะครับถ้าเขาตีก็ดีนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ไม่ตีกันก็เลยใส่แค่สองใบพอนะครับ ต่อมานะครับ เซนไคมาจีใส่ไปสองใบตัวนี้นะครับ ช่อง rear ช่องกลางครับถ้าบน circle มีสาม protect มี protect สามใบนะครับ power บวก สองพัน บวก shield ห้าพัน และ intercept และสามารถ intercept จากแถวหลังได้นะครับอีก skill นะครับถ้าอยู่บน protect เนี่ย มันจะได้รับต้านทานด้วยนั่นเองนะครับผม ใส่ไปสองใบ ต่อมานะครับ เซนไคบลูนนะครับใส่ไปสองใบ ตัวนี้นะครับเมื่อลง rear ที่มี protect อยู่นะครับ soul blast หนึ่ง หงาย dam หนึ่งและบวกห้าพันนะครับ deck นี้ค่อนข้างจะกินบาสเหมือนกันเลยเลยต้องใส่ตัวนี้ไว้นะครับเหมือนผมเล่นผิดด้วยตอนแข่งอ่ะขอโทษด้วยนะครับมันทีมันลืมนะครับผม อ่าเกรดหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเกรดสองนะครับเริ่มด้วยอ่าตัวตัวไหนก่อนดีเอานี้แล้วกันตัวหาของที่ผมชอบมากนะ กาออนไลออนนะใส่ไปสามใบตัวนี้ skill ช่อง rear เมื่อลงเมื่อมันลงช่องที่มี protect อยู่เนี่ย counter blast หนึ่งบวกสามพันดูการ์ดสองใบ นะครับนำหนึ่งใบขึ้นมือนำหนึ่งใบเข้าสู่นะครับตัวหาของชั้นดีเลยนะครับ เอ่อก็คือได้มือฟรีหนึ่งใบแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับบรูนดัมนะครับใส่ไปสามใบตัวนี้นะครับเมื่อลงช่องที่มี protect อยู่เนี่ย นำมือหนึ่งใบเข้า soul นะครับ soul charge หนึ่งและจั่วหนึ่งตัวนี้ได้เติม soul ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนมือด้วยอีก skill เกิดใน soul นะครับถ้ามีสาม protect สามไปในสนามนะครับ ทิ้งมือหนึ่งเอามาลง rear แล้วก็ soul charge หนึ่งนะครับก็ค่อนข้างจะหาของได้ดีเลยแล้วก็ได้เปลี่ยนมือด้วยแล้วก็ได้เอาการ์ดที่เราอยากให้เอาเข้าอยากได้เข้า soul เนี่ยก็เข้าเอาเข้า soul ได้ด้วยนั่นเองนะครับดีมากๆใส่ไปสามใบ ต่อมานะครับ มาจีดราก้อนนะครับใส่ไปสองใบ ตัวนี้นะครับช่อง rear ช่องการ์ดนะครับถ้าบน circle มีสาม protect นะครับบวก power สามพันบวก shield ห้าพันและได้ skill boost และสามารถ intercept จากแฟลหลังได้โอ้ดีมากเลยนะครับ อีก skill นะครับเกิดช่อง rear guard ถ้าบน circle มีอ่าถ้ามันอยู่ในช่อง protect เนี่ยมันจะมีต้านทานนะครับใส่ไปสองใบ แล้วก็ตัวสุดท้ายของเกรดสองนะครับเซไคบุนเกตเมโมเรียลนะใส่ไปสองใบ ตัวนี้นะครับเมื่อลง rear บน circle ที่มีสอง protect นะครับสามารถกดหนึ่ง counter blast เลือก normal unit จาก soul คุณไม่เกินห้าใบนำกลับเข้ากองนะครับและได้รับ power ห้าพันตาม อ่า normal ที่เอาเก็บนะครับผมจากกองด้วยนะ อีก skill นะครับเกิดใน soul นะครับผมทิ้งมือหนึ่ง ถ้ามีสาม protect อยู่ทิ้งมือหนึ่งนะครับเอามาลง rear แล้ว soul charge หนึ่งนั่นเองนะครับตัวนี้ เอ่อตอน deck เยอะๆไม่ไม่ควรใช้นะครับตอนช่วงแบบ late game จน deck ใกล้เอาเนี่ยค่อยใช้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะเติม normal เข้า deck ด้วยนะครับผม และ late game เนี่ย deck เอาไวมาก deck และ deck นี้ deck deck หมดไวมากนะครับเลยต้องใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับแต่ใส่แค่สองใบพอเพราะว่า เพราะยังไง deck เนี่ยมันเติม soul แล้วมันไอตัวเนี้ยเข้า soul ได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับเลยไม่ต้องใส่เยอะนะใส่ไปสองใบพอนะครับแล้วก็กินมันกิน blast ด้วยแหละเลยต้องใส่น้อยนะอ่ะเกรดสองประมาณนี้ ต่อไปเกรดสามนะครับ เริ่มด้วยอะไรกัน เซนไคเซอร์นะครับใส่ไปสี่ใบเลย skill ที่ van นะครับ เกิดละครั้งนะครับ ทิ้งการ์ดจากมือคุณหนึ่งใบให้เกรดเอ่อรวมกันเป็นสามหรือมากกว่านะครับค้นหาการ์ดที่มีชื่อเซนไคโอในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบนำมา ride ในสภาพ stand สับกองครับจบ turn ride การ์ดเกรดสามที่มีคำว่าเซนไคเซอร์ในชื่อการ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบในสภาพ rest นั่นเองนะครับ อีก skill เมื่อถูก ride ทับนะครับเลือก normal จาก drop หนึ่งใบนะครับแล้วก็จาก soul หนึ่งใบไปใต้กองนะครับผมเปิดสองแสดงสองนะครับนำหนึ่งใบขึ้นมือนำหนึ่งใบเข้า soul นั่นเองนะครับผม ก็ใส่ไปสี่ใบเลยนะครับผม ใครจะไปร่นร่นก็ได้นะเพราะว่าเรามีตัวทูไคเซอร์ที่ ไว้หาของมาแล้วนะครับผม ก็เหมือนก็เหมือนมีเซนไคเซอร์ สี่ห้ามีแปดใบใครจะไปลดก็ได้นะครับผม ไปใส่ตัวเพิ่มของอันนี้นะครับต่อมานะครับเกรดสามจะไปจูรันไทแรโนนะครับใส่ไปสองใบ skill เกิดช่อง rear ช่องการ์ดนะครับถ้าบน circle ของเรามีสาม protect นะครับหรือมากกว่าตัวมันบวกห้าพันบวก shield ห้าพันแล้วก็ intercept อีก skill นะครับถ้ามันอยู่บน protect เนี่ย จะได้รับต้านทานด้วยและอีก skill เนี่ยเมื่อมันอยู่ใน soul ถ้าบน circle เรามีสาม protect หรือมากกว่าเนี่ยทิ้งมือหนึ่งพอมาลง rear บวกห้าพันบวกคีแล้วก็ soul charge นั่นเองนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวที่ใช้ยากมากนะครับแต่ว่าต้องใส่เพราะว่า เราไม่ การได้คีมันค่อนข้างจะยากครับแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเติม normal รัวๆเลยแล้วแล้วแล้วส่วนใหญ่ soul charge จะติด trigger เยอะมากนะครับทำให้การได้ที่ ได้ได้ critical trigger เนี่ยค่อนข้างจะยากเราเลยต้องใส่ตัวที่มีที่เข้าติดตัวไว้ ไว้ดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ควรใส่เยอะนะครับเลยใส่แค่สองใบพอนี่แหละ ต่อไปเกรดสี่นะครับเราใส่ไปสองใบเอ้ยอยากใส่ไปสี่ใบ นะครับเริ่มด้วยเซนไคโอจูรากาออนนะครับผม เมื่อมันตีแล้วมันลงสนามใน turn นี้กดหนึ่ง counter blast ถ้า มี soul หกใบหรือมากกว่าบวกหมื่นห้าถ้ามีแปดใบหรือมากกว่าจั่วหนึ่งถ้ามีสิบใบหรือมากกว่าบวกได้ถ้ามีสิบห้าใบหรือมากกว่า call ฮีโร่จาก soul ไม่เกินสองใบของช่อง rear guard และบวกห้าพันนะ อีก skill นะครับ turn ละครั้งนะครับเลือก rear guard ที่มีชื่อจูรันและกาออนอย่างละหนึ่งใบเข้า soul จั่วหนึ่งและรับ protect หนึ่งใบนะครับอีก skill นะครับการนี้จะนับว่ามีชื่อจูรันด้วยครับตัวนี้ชื่อจูรานะแต่ว่านับเป็นชื่อจูรันด้วยนั่นแหละนะใส่ไปสองใบนะ อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเซนไคโอบลูมาจินตัวอย่างผมเปิดด้วยการเป็นนี้ เมื่อยึดนี้โจมตีถ้าลงสนามใน turn นี้นะครับกดหนึ่ง counter blast นะค้นหาฮีโร่จากกองไม่เกินใบของช่อง rear guard และตัวมันบวกหนึ่งหมื่นและตัวที่ลงอ่ะบวก หนึ่งหมื่นนะครับจับกองและคุณสามารถ soul charge สามได้นะครับผม อีก skill นะครับ turn ละครั้งเลือกมาจีนและบรูนจากช่อง rear guard อย่างละหนึ่งใบเข้า soul นะครับตัวหนึ่งได้รับ protect ลงสนามหนึ่งใบนะครับและการนี้ถือว่าชื่อบรูนด้วยนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสำคัญเลยนะครับใส่ protect ไปด้วยนะครับผม อ่าก็ใส่ protect ทูอย่างเดียวนะครับเพราะว่าแล้วเราคงไม่ได้เล่น protect วันหรอกมาขนาดนี้แล้วนะครับผมใส่ protect ทูแนะนำว่าอยากให้ใส่สิบใบขึ้นไปนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอ deck ยื้อหรือเปล่าแล้วเยอะทีเนี้ยถ้าเรายื้อไปแล้วเราไม่มี กิฟไว้ อ่าไว้ปั๊มเนี่ยสวยนะเออเลยเลยรู้สึกว่าใส่ไว้เยอะๆดีกว่านะฮะต่อไปเราไปแนะนำการเล่นกันครับ อ่ะมาช่วงแนะนำการเล่นนะครับเริ่มด้วยวิธีที่หนึ่งนะครับผม อ่าถ้าเป็นผมนะต้นเกมเนี่ยผมจะพยายามเก็บบลูนกับมาจินไว้ในมือก่อนจะไม่พยายาม ride นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะเปิดเปิด ride เกรดสี่ตัวแรกเนี่ยจะเป็นบลูมาจินเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็จะพยายามเก็บบลูมาจินไว้ในมือก่อนและ ride การ์ดไปอื่นแทนนะครับถ้ามีนะครับมันจะเป็นเอ่อเซนไค เซนไคจูรันนะครับหรือเซนไคกาออนนะครับถ้าถ้ามีแบบนี้นะครับพยายามเก็บบลูกับมาจินไว้นะครับเพราะว่าจะเป็นค่า cost ในการปั๊ม protect ใบแรกนะครับผมอ่าของบลูมาจินนั่นเองนะครับก็ ride เป็นจุลากาออนไปนะครับแล้วถือบลูกับมาจินไว้นั่นเองนะครับผม สองนะครับถ้าคุณมีทูไคเซอร์ กี่ใบก็ได้นะครับ คุณต้องพยายามทิ้งมันเป็นค่า cost เพื่อหยิบเซนไคเซอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะคุณจะมีหนึ่งใบสองใบหรือสามใบนะครับก็ทิ้งเป็นค่า cost ให้หมดนะครับเพื่อหยิบเซนไคเซอร์ขึ้นมือให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าจะทำให้ โอกาสที่เราจะได้ trigger ช่วงต้นเกมเนี่ยมีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมเนี่ย trigger เราจะไม่ค่อยเหลือแล้วก็พยายามทิ้งทูไคเซอร์เป็น cost เพื่อหยิบเซนไคเซอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับทำให้โอกาสได้ trigger ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้เป็นวิธีที่สองนะ วิธีที่สามนะครับ พยายาม ให้เอ่อได้ ride บลูนมาจินเป็นตัวแรกตลอดตลอดนะครับเพราะว่าจุลากาออนอ่ะต้นเกมอ่ะ ตอน ride เกรดสี่ไปแรกมันไม่มีทางที่ soul จะถึง ได้ใช้ skill หนักๆได้หรอกก็พยายาม อ่าได้ ride เป็นบลูนมาจินเป็นอย่างแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่เราถือไว้ต้นเกมอย่างบลูนกับมาจินเนี่ยก็เป็นค่า cost เพื่อเอาเข้า soul ปุ๊บ ทีนี้เราก็จะได้ protect อีกหนึ่งใบแล้วนั่นเองนะครับ ก็พยายามให้ได้ ride บลูนมาจินเป็นใบแรกเสมอนะครับ แล้วก็กด counter blast แล้วก็ได้ soul charge สามใบด้วยนั่นเองแล้วได้ call rear ด้วยนั่นเองนะครับ เป็นตัวฟาร์มที่ดีมากๆเลย อันนี้เป็นวิธีที่สามนะครับ สี่นะครับ พยายามเก็บ เซนไคเซอร์นะครับ ไว้ ride ตาหน้าเสมอๆนะครับ เพราะสมมติเรา soul charge ชง soul charge ไปเนี่ย โอกาสที่จะมีพวกเซนไคโอติดเข้า soul ไปมันมีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ พอปุ๊บกลับร่างไปเนี่ยปุ๊บ คราวนี้มันก็มีเซนไคโอใน soul สองใบแล้ว แล้วไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีอีกหรือเปล่านะครับทำให้ เราจะอาจจะไม่ได้ ride เซนไคโอจุลันเก่าแน่นอนแหละนะครับ เราก็เลยต้องถือเซนไคโอเอ้ยเซนไคเซอร์ไว้นะครับผมเพื่อ ride ปุ๊บทีนี้เราก็สามารถเก็บเซนไคโอร่างที่เราอยาก ride เนี่ยไปใต้กองได้แล้วนั่นเองนะแล้วก็ได้รับได้รับ protect ด้วยนั่นเองนะครับผม deck นี้มันหาเซนไคเซอร์ได้ง่ายอยู่แล้วแหละนะครับผมก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกว่าพยายามถือเซนไคเซอร์ไว้ ride ตาหน้าเสมอๆนะครับ เพื่อจะได้เก็บเซนไคโอ ไว้ ride ไว้ไว้ใต้กล่องนะ เพื่อจะได้เอาเกรดสี่ใบที่เราอยาก ride เนี่ยมา ride ได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ดีกว่านั่นเองและได้ฟาร์มมือด้วยฟาร์ม protect ด้วยนั่นเองนะครับเหมาะมากอันนี้เป็นวิธีที่สี่นะครับ ห้านะครับ พยายามดู soul ตัวเองไว้ตลอดนะครับ ว่ามีตัวอะไรเนี่ยสามารถ superior call มาได้หรือเปล่านั่นเองสมมติเรามีสาม protect แล้วเนี่ย เราก็ดูว่าเอ้ยตัวไหนเราเหมาะกับสถานการณ์ที่จะสามารถ superior call การ์ดจาก soul มา call ลงเพื่อ boost หรือเพื่อตีได้นั่นเองนะครับผมอย่างมีจูรันเนี่ยก็สามารถ soul blast เพื่อ call มาลง rear ได้ หรืออย่างสมมติ soul ไม่พอก็เด้งตัวบูนดาวออกมาเพื่อเติม soul ได้นั่นเองนะครับผมนะ ก็เลือกไปตามสถานการณ์นะครับผมอันนี้เป็นวิธีที่ห้านะครับ หกนะครับ เมื่อจุลากาออนตีแล้วกด Superior Call เนี่ย พยายาม Superior Call การ์ดที่มี skill Intercept ไว้นะครับผม อ่าเพราะว่าสมมติเราปิดเขาไม่ได้เนี่ย เรายังมีแบบ Intercept ไว้ช่วยป้องกันใน turn หน้านะครับผมอ่าสมมติอันนี้ตีไปแล้วปุ๊บปุ๊บอาจจะ Superior Call สองใบเนี่ยแล้วก็ดูซิอ่ะมีอะไรน่า call มากนะครับ ก็พยายาม call ตัวที่มี Intercept หรือถ้าแบบเจอ deck retire เนี่ย call การ์ดที่มี skill ต้านทานไว้ก็ดีนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะ Superior Call เน้นเป็น จูราน เออเซนไคจูรันนะครับ เพราะมันตีหนึ่งหมื่นสามนะครับ แล้วก็ แถม intercept ได้ด้วย และบวก shield ห้าพันด้วยเป็นตัวที่ดีมากๆผม เลยจะเน้น call จูรันเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวที่เหลือจะเป็นมาจินดากอนได้หรือก็หรือเป็น เอ่อเซนไคมาจินก็ได้นะครับผม อ่าอ่าสมมติเป็นเซนไคมาจินแล้วกันเพราะว่าคู่แข่งมีปึ๊บอ่าตัวนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นวิธีที่หกนะครับพยายาม call ตัวที่มี อ่า skill intercept ไว้ดีกว่านั่นเองนะครับ
วิธีที่เจ็ดนะครับ พยายามมีเซนไคบรูนเกตเมโมเรียลนะครับ ไว้ใน soul หรือในมือนะครับผม เพราะว่าแบบว่าสมมติ deck เราเหลือเหลือแค่เนี้ยนะครับผม แล้วมีเซนไคบรูนอยู่เนี่ย เราก็สามารถ superior call ออกจาก soul ก็ได้ หรือ call จากมือก็ได้นะครับ แล้วเอา normal เนี่ยกลับเข้ากองนั่นเองนะครับ เพื่อทำให้ deck เราเนี่ยไม่เอานั่นเองนะครับผมเพราะ deck เนี้ยค่อนข้างจะ deck มันเอาไวมากๆเลยนะครับ ก็มีเซนไคบูน เกตเมโมเรียลนะครับ ไว้ในมือหรือไว้ไว้ใน soul ไว้ดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยสำหรับ deck เรานะครับ เพื่อเรา soul charge เพลินอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็หมดแล้วนะครับสำหรับ แนะนำการเล่นนะครับ แล้วก็ deck profile นะครับผมใครชอบไม่ชอบไงก็ลองปรับดูได้นะครับผม อ่ะนะฮะก็ไปหาซื้อได้ตามร้านร้านการ์ดทั่วไปนั่นเองนะครับผมแต่จะให้ดีเนี่ยต้องซื้อที่ ร้านการ์ตูนพี่พงษ์เท่านั้นนะครับผมอ่ะ และบอกเลยทุกคนแบบว่าหลังกล่องเนี่ยสวยมากทุกคนดูดิ โอ้โห อันนี้คือทุกแบบที่มีแล้วนะครับของ อ่าเซนไคเซอร์เซนไคเจอร์นะครับโอ้โหดูดิ แม่งโคตรสวยทุกคน ว้าว สวยมาก แบบน่าเก็บสะสมมากนะครับ แล้วก็เหมือนมีข่าวลือว่าเซนไคเซนไคเจอร์เนี่ยยังมีการ์ดเสริมอีกด้วยนั่นเองนะครับผมแบบว่า น่าจะเก่งขึ้นกว่าตอนนี้แน่นอนนะครับผมส่วนตัวมองว่ามันพอเล่นได้แหละอ่าแต่ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เล่นสนุกสนุกนะครับ ใครที่ชอบเซนไตเนี่ยน่าจะ อ่าอยากแนะนำให้ซื้อไว้นะครับผมเพราะมันการ์ดมันค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะก็ซื้อได้นะครับทั้ง Shopee Lazada ของร้านการ์ตูนพี่พงษ์นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแฟนจอมาด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย